นัดโคกระบือทางบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเสาร์วันศุกร์ที่20พี่น้อง ควายว่าหลายได้มื้อนี้ หลายในแตะควายเวียดพุ่นกากสากอยู่ในหนองน้ำพุ่นพี่น้องเห็นบ่ ควายเวียด
หลายแต่ควายเวียด
เออควายเวียดหลายอยู่ เนาะพุ่นพี่น้องกากสากอยู่พุ่นควายเวียดเห็นบ่ในหนองพุ่นเขาไผเลยแม่ลูกนี่
ของเฮาของเฮาแม่ลูก
โอ้จักบาทแล้วนี่ แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูก
โอ้21,000พี่น้อง
ลูกแรกพร้อม
โอ้ลูกแรกลูกตัวผู้ แม่สูง125เด้เนาะ
30ได้
103ติ โอ้แม่สูง130เพิ่นว่า ควายเลี้ยงพี่น้องราคา21,000ราคาต่อรองได้อันแม่นี่เด้ซั่น ของเฮาของเฮาบ่แม่นของเฮาเนาะ ของเฮามีแม่เดียวนี่บ่ หอยกล่องเก่าๆเบอร์ติดต่อเบอร์ 086 240 4753ด้วยพี่น้องเด้อนี่ผู้ใด ตัวนี้งามอยู่ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
ลูกแรก
เนาะเพิ่นว่าลูกแรกว่าสั่นพี่น้อง แม่นั่นเพิ่นขายแล้ว อันนี้แม่ลูก
แล้วผมจะออกแล้วตั้งถอย
นี่แม่ลูก แม่ลูก เขาขายอะไรแม่ลูกห้วยหลัก
ปลาตัว
รอบตัว
โอ้เพิ่นขายแล้วบ่
เพิ่นขายลูกมันบอกว่าจังไดนี่ล่ะ
ขาย
ขายตัวแม่นาง
โอ้ขายแม่นางยังแม่นี่เนาะ เพิ่นห้องไว้จักบาทล่ะ
สุดนี่มัน30,000ปลาย
ฮะ
35มันจะขาย34
24,000บ่ติ เพิ่นว่าแม่ลูกนี่พี่น้อง24,000
เออแม่สิแม่น
เพิ่นขายจักบาทละตัวนั้น
โอ้ว่าเฮาว่า30,000กับ30,000เอาอยู่ว่า
โอ้
จังไปบอก
เจ้าของเพิ่นจะไปใส่พี่น้อง24,000ควายก็สิประมาณลูกสองนี่ล่ะบ่เกินสาม ลูกยังน้อยอยู่นี่พี่น้อง
คิดว่าสิซื้อ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ต้องว่าอยู่ใส่ดอกเจ้าของก็ได้ แต่ว่าแม่นี่เพิ่นขายแล้ว นี่ แม่นี่เพิ่นขายแล้ว
ขายดีเด้อหั่นน่ะ
สามตัวควายแม่เบิด นี่พี่น้อง ควายมีอยู่หั่นบ่หลาย เขาเจ้าเวียดนามซื้อเอาเบิดพุ่นน่ะเห็นบ่เวียดนามซื้อไปไว้ห้วยพุ่น บักหลายหนึงหลายมันหลายควายเวียดนามพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าจักหมื่นบ่นี่ เป็นแม่เบิดทุกตัวอยู่ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้อง เพิ่นว่าถ้ามันสามตัวตัวละ11,000ว่าซั่น ถ้าซื้อบ่ตั้งสามตัว แต่ว่ามันหั่น เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่ ควายโครงการติ เอาแต่กี้มันจ่อยๆ ตัว มันอ้วนขึ้นตัวเนาะ แต่เก่า แต่มันจ่อยๆ แล้วเพิ่นขายจักบาท สิขายจักบาท บ่ฮู้จักราคาเพิ่น บ่ฮอดหมื่นดอกเนาะ นี่พี่น้อง บ่ฮอด ตัวละบ่ฮอดหมื่นดอก ป๊าด เขามันแม่ มันแก่แล้วนี่ เขาจนกว้าง แต่มันห้องเปื่อยใดพี่น้อง เขาจะเอามาไว้นี่ เจ้าของบ่อยู่ เจ้าของก็มาผิงไฟ พากันมาผิงไฟซื่อๆ ห้อยนู่ได้ยังอะมา
ได้แต่หำ
ฮะ
ได้แต่หำ
หำมา จักบาทอะซ้ำนี่ฮอด 7,000 บ่นี่
6,000 ครับ
โอ้ 6,000 ก้อยหน่อย ไป ยัดท่อว่อเลยบาทนี่ เป็นแห้งหลายมันสิเจ็บ นี่พี่น้อง อยู่ทางอัน ตลาดอันนาเหมืองน้อยนี่ เขาเจ้าซื้อได้ เขาเจ้าก็มาขังไว้นี่พี่น้อง เขาเจ้าเอามาล่ามไว้ เห็นบ่ ควายรอส่งออกประเทศเวียดนามพุ้น หลายโตอยู่เด้พี่น้อง ก็สิพอเที่ยวพุ้นละ แม่นเบิดเลยพี่น้อง ฟังทางนี้ ห้อยเวียดนามซื้อมาไว้ เพิ่นก็รับซื้อคือเก่านั่นล่ะ ซื้อควายแม่ลูกอ่อนก็ซื้อ แต่เก่าซื้อแต่ควายเถิกลำ เดี๋ยวนี้แม่ลูกก็ซื้อ เพราะว่ามันควายมันก็เริ่มเบิด ซื้อทุกรุ่น ขอแต่ว่าได้ราคากันซื้อมานี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ แม่ลูกตัวน้อยๆ ก็ซื้อมา เขาเจ้าก็ส่งแต่ตัวใหญ่ๆ มันไปประเทศเวียดนาม ซุมมันน้อยเขาเจ้าก็ฆ่ากินอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่ แม่นเบิดเลยฟังทางนี้ ส่วนสิได้ไปก็บ่จักกินหยังแล้ว น้ำก็กินได้บ่ มันเน่า มันหลายโตหลายพุ้นน่ะ ฟังพุ้นแม่นเบิดเลยพี่น้องพุ้น ทั้งพุ้น พุ้นก็บักหลาย ทั้งใต้ฮ่มไม้พุ้น ควายเวียดนาม เขาเจ้าซื้อไว้ เขาเจ้ามาซื้อตลอด บ่ได้เซาง่ายดอก เขาเจ้าว่าเวียดนามสิเซาซื้อ บ่แม่นพี่น้อง ซื้อคือเก่า เห็นบ่ พุ้น ช่วงนี้ควายมันก็ยังหลายอยู่ เขาเจ้าก็ระบายออกเรื่อยๆ อยู่ จักหน่อยเขาเจ้าคนเซาเลี้ยงนี่มันก็แพงดอกพี่น้อง ควาย แต่ว่าเดี๋ยวควายมันยังหลายอยู่ มันก็เลย ราคาก็เลยถูก ต่อไปมันก็สิเริ่มแพงขึ้นแล้ว ควายมันเบิด เดี๋ยวรออีกจักปี 2 ปีพุ้นล่ะพี่น้อง มันจั่งสิแพง มันบ่ได้แพงง่ายเด้อ เพราะว่าควายมันยังหลาย เขาเจ้ามัน ผู้หนึ่งบ่ขาย ผู้หนึ่งก็ขาย เห็นไหมพี่น้อง มันก็บ่ เขาเจ้ายังได้อยู่ เขาเจ้าก็บ่ดันราคาให้ คันเขาเจ้าบ่ได้งัวได้ควายเขาเจ้าก็ดันราคาซื้อขายเห็นบ่งัวเห็นบ่งัวเขาเจ้าซื้อตัวน้อยลงแล้วพี่น้อง แล้วเขาซื้อตัวใหญ่ นี่ละพามาเบิ่งอันพี่น้องพามาเบิ่งอัน ว่าควายที่เวียดนามเพิ่นซื้อไว้ ต้องซื้อคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ บ่ได้เศร้าซื้อง่ายไปได้ดอกซื้อคือเก่านั่นล่ะเวียดนามก็ได้ตลาดบ้านนาเหมืองมีอยู่มันหันควายหน่อยๆไหม งัวกับงัวหน่อยๆบ่มีแต่ลุง งัวควายมันบ่ค่อยหลายในตลาด บ้านนาเหมืองหน่อย มา พาไป